โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะย้ายไปหาเห็ดกัน เดี๋ยวนิ่งกับเป็นจะไปทางนี้
ไปเลยจ้า
เราหาเห็ดหรือเก็บกันเนาะ
ไป
เอามือไขว้หลังแล้วเหมือนคนแก่เลย อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ได้ไหม
ยังไงต่อ
แล้วเราแบบ เราจะมีวิธีสังเกตได้ไงอะว่าเวลาเรามาเก็บเห็ดอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าไม่ได้เตรียมพวกเครื่องมืออะไรมาใช่ปะมันมีวิธีสังเกตเบื้องต้นไหมว่า เออเห็ดที่เราเก็บมาเนี่ยน่าจะกินได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็มีวิธีสังเกตเบื้องต้นก็คือการเด็ดก้าน
อืม
ใช่ อีกวิธีหนึ่งก็คือการถู ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนสีก็คือกินไม่ได้
อืม
ถ้าคนที่ไม่รู้วิธีทดสอบนี่จะรู้วิธีป้องกันจากการรับประทานเห็ดได้ยังไงบ้างคะ
เวลาเรามาเก็บเห็ดเนี่ยพี่คิดว่าเราไม่ควรเก็บเห็ดที่เราไม่รู้จัก แล้วก็เวลาเก็บควรดูด้วยว่ามีรอยแมลงหรือสัตว์อะไรมันกัดกินหรือเปล่า อีกอย่างเนี่ยก็เลี่ยงการเก็บเห็ดพวกที่มีสีฉูดฉาดเหมือนที่เราจะไปเมื่อกี้คือสีชมพู
ใช่
แบบเนี้ยก็ควรเลี่ยง เป็นวิธีที่เบื้องต้นนะเนาะ